จากคลิปที่แล้วหมู่เทบ่อยู่แอมก็ต้องรับภารกิจบักน้อยๆซองโตนี่ไปขี่ค่ะพี่น้องเอาแรงเด้อจ้าแล้วก็มาล้างจานค่ะพี่น้องยามเช้าก็ประมาณนี้ล่ะ
โอ้ กิจ เศร้า เจ็ด เวียก
แต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะทุกคนและแอมก็จะฉีดน้ำหอมนะคะ
ค่ะ
วันนี้แอมใช้น้ำหอมพลอยชลบุรีนะคะกลิ่นอลิสไวทีนะคะ ทุกคนไปหาซื้อเอาเอาได้เลยนะ ใช้คือแบบใช้หมดไปเยอะมากๆนะทุกคนหลายกลิ่นมาก โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าแอมทำอะไรกันต่อ ไปเลยค่ะ
เฮ็ดเวียกเช้าแล้วแล้วน้ำแต่งโตวหมู่แอมก็สิกินโปรตีนเด้อค่ะพี่น้อง โปรตีนกินง่าย อิ่มนาน แล้วก็ลีนไขมันเด้อจ้า
กินโปรตีนเสร็จแล้วนะคะ แอมก็จะกินไข่ หนึ่งฟองเท่านั้นนะทุกคน กินข้าวเสร็จแล้วนะคะหมูแอมเวลาไปทำงานนี่ถืออะไรไปบ้างนะคะหนึ่งคือน้ำเปล่าหนึ่งขวดค่ะ แล้วก็กระเป๋าหนึ่งใบนะคะ วันนี้พร้อมเงินสดวันนี้มีหกสิบบาท โอเคค่ะ เอาไว้ติดตัวนะทุกคน ไป ไปทำงานกันค่ะ
เปิดประตู
หน้าบ้านมา
เห็นรถหมู่เทโอ้ย
โอ้
คือคิดฮอดเขาแท้เนาะบัดมีคนคอมเมนต์ว่า
ที่นี่
เป็นหยังหมู่แอมคือบ่ขับมอไซค์ไปเฮ็ดงานแหน่ พี่น้องหมู่แอมใส่กระโปรง มันใส่ขับบ่ได้จ้า <laughs> รถเราก็สูงสูงนี่มาฮอดโรงพยาบาลแล้วสแกนหน้าค่ะพี่น้อง
นี่ กะ
อันนี้คือหน้าห้องหมู่แอมนะคะ ก็จะเห็นหน้าหมู่แอมอยู่หน้าห้องเลย เปิดมาบ่มีไผค่ะ เพราะว่าเฮามาเฮ็ดงานเช้าโพด สองข้างไม่ต้องพูดถึงค่ะ ปีนี้ต้องหมู่แอมแล้ว <laughs> เสร็จแล้วก็เฮ็ดงานยามเช้าค่ะ เกาหัวเลยดุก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 ป๊าดงานคือหลายแท้ก็ได้เคลียร์งานค่ะเสมียนเป็นงานที่แบบมีเรื่องด่วนด่วนมากด่วนที่สุดบ่แม่นงานวงรอบเด้อค่ะ
มื้อนี้ งาน
นี่ก็จะเป็นหัวหน้าหมู่แอมเองนะคะ บอกแล้วโสด เมียหนึ่งลูกสาม <laughs> หยอกหยอกค่ะ
ตอนนี้ก็พักเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะกินอะไรดี มีอะไรกินไหมทุกคน
ก็เลยบ่พ้นเซเว่นค่ะมื้อนี้เบิดไปเก้าสิบสี่บาทค่ะ
มือ
กำลังสิกลับบ้านพักหมู่เทคอมาพอดี โอ้ยซ้อมเมื่อยขนาดมื้อนี้คิดฮอดเด้ว่าซันข้าวกับใครเพื่อนไปกินหรือเปล่าว่าซันคิดฮอดเด้อรักเด้อโอ้ยหาดมาพร้อม
กิน มี
<laughs> นี่งงมากทหารหรือพระก็คิดถึงหมู่เทนะคะซื้อข้าวแล้วแล้วหมู่แอมก็เข้าค่ายค่ะ
แอม
ไปกินข้าวกัน
ไป
มาจ้า กินข้าวเที่ยง นี่แหละค่ะ แฟนอาหารสิ่งที่ต้องเจอ ก็คือเขาไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลาหรือว่าตลอดตลอดทุกช่วงขนาดนั้น มันก็ต้องมีบางช่วงที่เราต้องดูแลตัวเองนะคะ อืม มาทำงานตอนบ่ายแล้วนะคะ
งานก็หลายคือเก่าค่อยๆเฮ็ดไปค่ะตามลำดับด่วนมากด่วนที่สุดโคตรด่วน
เรียง แล้ว แต๊ก
ครับ
ไปซื้อน้ำให้ผู้หมูหน่อย
เอาอะไรครับ
ผู้หมูเอาน้ำสิงขวดหนึ่งตกแต๊กกับบีมเลือกเลย
ตันทอนนี่ไม่ต้องทอนใช่ไหมครับ
เออเอาหมดเลย
ผมเอาหมดเลยนะครับ
เออ <laughs> ห้ามเหลือนะ
ครับ
เออ เหลือวิ่งอ้อมโรงพยาบาลนะ
ครับ
เออ ไหน ได้อะไร <laughs> ไปนะแมน
โรงแรมน้ำสิงใช่ไหมครับ
thank you ได้อะไรมากินหน่อยดูดิ โอ
หมอ้แพงครับ
บอกเพียงเลยใช่ไหมสุดยอดสุดยอดไปไป
ครับ ครับ น้ำ
ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะคะ กลับบ้านพักกัน
เลิกงานแล้วก็เข้าไปในกลุ่มค่ะนี้เป็นกลุ่มที่หมูเท่สร้างนะคะ Delivery ค่ายพยอดใดอยากขายหยังกันลงเลยค่ะ
ค่ะ กลุ่ม
นี่หมูแอมก็เลยสั่งหอยแล้วก็สั่งกะเพราค่ะ ร้านรุ่นพี่รุ่นน้องหมูเท่ทั้งนั้นเลยนะคะทำคลิปรีวิวอาหารกลุ่มค่ายพยอดอยู่ไปเบิ่งย้อนหลังเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เคยทำ ใน
หอยมาแล้วร้อยหนึ่งว่าสั่นน้ำลายแตกไม่นานกะเพราก็มาส่งค่ะ
อืม ไม่ เท่าไหร่ฮะ
ขายข้าว
เท่าไหร่
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทนะคะ
ขอบคุณครับ
อ่ากะเพราวันนี้
ต้องซื้อยาถ่ายติดไว้ด้วยนะ ท้องเสียแน่นอน
เฮ้ย
กินวันนี้ตายพรุ่งนี้วสันโอ้ยพี่น้องสโลแกนร้านกะเพรานะคะ
ข้าวเย็นของเรานะคะ สั่งกินตลอดร้านเนี้ย หืมแต่ไม่กินจะดีกว่า <laughs> เราเล่นเราเล่นเพื่อนอร่อยอร่อย หืม อืม
นี่ละค่ะ ผลของการสั่งตอนหิวนะคะ <laughs> กินข้าวแล้วแล้วหมูแอมก็พาเด็กหน่อยสองโตไปหาหมอค่ะ
ไป
ไปกับมามีนะคะ มีแต่คนบอกว่าแม่หมูแอมคือยังสาวยังสวยแท้ค่ะแล้วมีแต่ยังน้อยทันใส่ภารกิจหมูแอมก็กลับบ้านมาไลฟ์สดขายของค่ะพี่น้อง
เลย เสร็จ ขาย booster ขายเซรั่มนะคะ อาหารผิวกันแดด อะไรเงี้ยทุกคนเซรั่มหน้าใส booster เร่งผิวขาวนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่ใครสนใจก็ไปสั่งที่เพจหมูแอมได้เลยนะคะเดี๋ยวแอมจะไลฟ์สดขายของก่อน เดี๋ยวไว้เจอกันอีกรอบหนึ่งตอนอาบน้ำเสร็จนะคะทุกคน
ไลฟ์สดเสร็จแล้วหมู่เท่ก็คอมาให้กำลังใจค่ะพี่น้องแล้วถามว่าเมื่อยบ่อยากเมื่อบ้านไปซอยขายของเด้ว่าซั่นคือขนาดเนาะพ่อใหญ่อันนี้นี่มีหัวจงหัวใจให้ด้วยนะคะพอหากันเสร็จแล้วแยกย้ายหาอาบน้ำนอนค่ะพี่น้อง
หมดพลังนะคะทุกคนไลฟ์สดเสร็จแล้วแล้วก็จะไปอาบน้ำนอนแล้วนะคะ วันนี้ก็มีเท่านี้ละค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี สองนะคะ บ๊ายบาย